แก่ประชาชนครอบคลุมทั้งด้านการรักษาพยาบาล สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างครอบคลุมและมีคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะในด้านสุขภาพได้มีการจัดสรรงบประมาณและผู้นำชุมชน โดยเฉพาะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตรวจเยี่ยมจากท่านประธานและคณะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้มีส่วนสนับสนุนการพัฒนาขอกราบขอบพระคุณครับ
หัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนนะครับที่ ท่านนายกดร.สุภัทราสามังเอเจครับแซ่จันครับ
อย่างมากและก็ยินดี ที่ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระ
ท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายแพทย์ถนอมฉิมก้ามใน เอเจครับ
ก็รู้สึกว่าหมู่บ้านที่เจริญนะคะ สมกับ 1,800 หลังคาเรือน สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็สถานีอนามัยที่ได้เกียรติมีความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ทั้งจริยธรรม อาคารสถานที่ภูมิทัศน์สิ่งที่ก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ หาทางแนวร่วมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในวันนี้การสินเป็นผู้แทนแต่มีผู้แทนเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข คุณสิริกรนา ซึ่งเป็นรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาเมือง
บ้านเลขที่ 18 หมู่ 3 บ้านหนองเต่าตำบลโพนงาม
ผู้ถือพานถอยเลยครับ ถ้าวางเสร็จแล้วถอย
เป็นผู้สูงอายุติดบ้านร่างกายไม่แข็งแรง มีอาการวิงเวียนศีรษะบ่อยครั้ง ที่ 3 นางผันเกียงสมรบ้านโคกศรีหมู่ 4 เป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและตาบอดสนิททั้งสองข้าง เชิญครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ 1 2 3ครับ
เป็นรถมอชุดที่ 2ยืนรอตรงนี้ก่อนครับยืนรอตรงนี้ก่อนต้องขอประทานอภัยครับข้างหลังเต็มเอายืนข้างหน้าก็ได้นะครับต้อง นี่ ร่วมด้วยช่วยกันกำลังใจนะครับลมโพนาทีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนระดับพ่อเมืองนะครับได้เดินทางมาร่วมเป็นไปยืนรอฝั่งนู้นครับท่านพงเดชให้คุณแม่ยืนรอฝั่งนี้เป็น2ชุดหรือว่าชุดเดียว ชุดเดียว นะครับวันนี้กับคุณพ่อคุณแม่ และบูธที่3นั้นเป็นบูธมหัศจรรย์พันวันสู่ 2,500 วันนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากกลุ่มประธานตรวจเยี่ยมนะครับเดินทางมาพร้อมกับคณะกรรมการ
ที่ทอเสื่อ กอกได้ปลูกเองเนาะ ปลูกเองจ้ะปลูกเอง กอกกับไหลมันอันเดียวกันไหม แม่นบ่ล่ะ
ทางพี่น้องชุมชนโพนงามพี่น้องอสมหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็คือที่จะขาดไม่ได้นะก็คือต้องกราบเรียนขอบคุณนะครับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงกอบจิต ลิมปพยอมนะครับประธาน
เดี๋ยวกลับมาซื้อเก็บ
ได้
อ๋อเหรอคะ ไม่ได้สีเดียวกันนี่
แม่นำเสนอหน่อย ว่าเนี่ย ว่าเป็นยังไง
ทำให้ผู้สูงอายุไม่หลงไม่ลืมด้วยค่ะ
ของเราสังกัด
ให้โจทย์ไปว่าแต่ละที่ต้นหอมมงสุขแต่นิยามหอมมงสุขเนี่ยเป็นหอมมงสุขก็จะไปเติมเต็มนะคะโดยเป็นการ
พัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการทศวรรษแห่งการพัฒนาสถานีอนามัย